จริงหรือไม่ก่อนนอนทุกคืนทำสี่อย่างนี้ เรียกเงินก่อนนอนที่คนโบราณได้ผลจริง เงินไหลเข้าแบบไม่ขาดมือ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนหลับตาแล้วฝันถึงเงินแต่พอตื่นมากลับไม่มีอะไรเปลี่ยน ในขณะที่บางคนใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีก่อนนอน เพื่อทำบางสิ่งบางอย่างเงียบๆ แต่กลับไหลมาอย่างไม่น่าเชื่อ เรื่องแบบนี้ฟังดูเหมือนเวทมนต์ แต่คนโบราณกลับใช้จริง และพูดต่อกันมานับร้อยปี วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังย้อนกลับไปฟังความเชื่อบางอย่าง ที่คุณอาจมองข้ามความเชื่อที่อาจเปลี่ยนพลังในชีวิตคุณได้โดยไม่ต้องพึ่งดวง ไม่ต้องพึ่งโชคใหญ่ และไม่ต้องรอหวยออก แต่เป็นวิธีเรียกเงินก่อนนอน ที่คนสมัยก่อนเขาทำกัน วิธีที่คนรุ่นปู่ย่าตายายบอกว่าทำเป็นประจำ เงินจะไม่ขาดมือ บางคนทำแล้วค้าขายดี บางคนเจอช่องทางใหม่ๆ แค่เพราะก่อนนอนเขารู้จักตั้งจิตให้ถูกจังหวะนี่ไม่ใช่เรื่องลึกลับ ไม่ใช่ของขลัง ไม่ใช่การขอหวย แต่คือการสร้างสนามพลังแห่งโชคลาภ ผ่านจิต ผ่านคำพูด และผ่านพฤติกรรมบางอย่าง ซึ่งคนสมัยใหม่มักมองข้าม คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งหมดในที่นี้ แค่ฟังให้จบ แล้วลองเปิดใจดู เพราะทั้งหมดที่คุณจะได้ฟังในคลิปนี้ คือเคล็ดลับสี่ข้อหลัก ที่คนโบราณบอกว่าห้ามพลาดเพราะถ้าทำแค่หนึ่งในสี่อย่างนี้ก่อนนอนเป็นประจำ พลังเงิน พลังโชค และสิ่งดีๆ จะเริ่มแทรกเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างเงียบๆ และเปลี่ยนเส้นทางการเงินของคุณไปทีละนิด คืนนี้ก่อนนอนเราอยากให้คุณลองทำสิ่งที่คนโบราณเคยทำ ไม่ต้องเชื่อทั้งหมด แต่ขอให้เชื่อครึ่ง ลองครึ่ง แล้วสังเกตด้วยหัวใจที่นิ่งว่าอะไรบางอย่างมันเริ่มเปลี่ยนไป พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราจะไปเริ่มต้นกันที่ข้อแรกเลย แค่ล้างเท้าก่อนนอน ก็เหมือนเปิดประตูรับเงิน เรื่องนี้จริงหรือไม่ เดี๋ยวคุณจะรู้ ข้อที่หนึ่ง แค่ล้างเท้าก่อนนอน ก็เหมือนเปิดประตูรับเงิน ในยุคที่โลกหมุนเร็ว ความเชื่อเก่าๆมักถูกมองข้ามแต่มีบางสิ่งที่คนโบราณยืนยันว่า อย่าลืมเด็ดขาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนนอน นั่นคือการล้างเท้าแล้วกล่าวขอบคุณผืนดิน ฟังดูเหมือนเรื่องธรรมดาใช่ไหมคะ แต่ในมุมของคนโบราณ นี่คือพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ในชีวิตประจำวัน เป็นการเชื่อมโยงระหว่างร่างกายกับพลังของแผ่นดิน เพราะพวกท่านเชื่อว่าดินคือธาตุแม่แห่งทรัพย์ ทุกสิ่งที่เป็นเงินเป็นทอง ล้วนเกิดจากดินทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นข้าวของที่เรากิน บ้านที่เราอยู่ หรือแม้แต่ทองคำ ในโลกใบนี้ก็ผุดพื้นดิน ในอดีตเมื่อเด็กๆเติบโต พอจะเดินได้ คนเฒ่าคนแก่จะสอนอย่างหนึ่งก่อน นั่นคือ ก่อนนอนอย่าลืมล้างเท้า ไม่ใช่แค่เพื่อความสะอาด แต่เป็นการชำระล้างพลังงานลบ ที่เท้าดูดซับมาทั้งวัน เชื่อกันว่าเท้าคืออวัยวะที่สัมผัสโลกตลอดเวลา ผ่านทั้งที่ดีๆที่ร้าย เจอคนมากมาย ดูดซับพลังของสถานที่ต่างๆเอาไว้ และหากไม่ชำระออกก่อนนอน สิ่งไม่ดีเหล่านั้นถูกพาเข้าสู่ร่างกายช่วงหลับ ส่งผลให้เราฝันร้าย ตื่นไม่สดชื่น หรือบางครั้งกลายเป็นคนดวงตกแบบไม่รู้ตัว คนโบราณจึงมองว่าล้างเท้าคือการล้างความจน ความทุกข์และสิ่งอัปมงคลออกไป และเพื่อให้การล้างเท้ามีพลังมากขึ้น พวกเขาจะพูดกับดินด้วยความเคารพ ใช่ค่ะ พูดกับดิน บางคนอาจคิดว่าแปลก แต่ในสายตาของคนโบราณ ดินไม่ใช่แค่พื้นดิน ดินคือครูที่คอยเลี้ยงชีวิตเราเงียบ คือแม่ที่ให้พืชผล ให้ที่พัก ให้เส้นทาง และเมื่อเราพูดกับดินด้วยใจขอบคุณ พลังของดินจะตอบกลับมาในรูปแบบที่เรานึกไม่ถึง วิธีที่ทำกันง่ายๆคือ แบบนี้ค่ะ ก่อนเข้านอนคุณแค่เตรียมน้ำสะอาด อุณหภูมิห้องหรืออุ่นนิด ใส่เกลือหยิบมือเดียว เพื่อเสริมพลังการชำระล้าง จากนั้นล้างเท้าทั้งสองข้างให้สะอาด ขณะที่ล้างให้จิตนิ่งแล้วพูดเบาๆว่าขอบคุณพื้นดินที่โอบอุ้มชีวิต ขอบคุณที่ทรงพลังแห่งทรัพย์สินเงินทอง และความอุดมสมบูรณ์มาให้ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ไม่ต้องพิธีรีตอง ไม่ต้องธูปเทียน เพราะจิตที่ตั้งมั่นและใจที่รู้สึกจริง คือของขลังที่ดีที่สุด หลังจากนั้นอย่าเพิ่งรีบขึ้นเตียง ให้หยุดยืนสักครู่ ปล่อยให้เท้าแห้งเองโดยไม่เช็ด คนโบราณเชื่อว่าน้ำสุดท้ายจากการล้างเท้า คือน้ำที่ชะล้างเคราะห์ ถ้าเช็ดออกอาจเท่ากับปัดโชคทิ้งโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าปล่อยให้แห้งเอง เป็นการปล่อยให้พลังงานดีซึมกลับเข้าสู่ร่างกาย ผลลัพธ์ที่เท่ากันรุ่นต่อรุ่นหลายบ้านเล่าว่า พอลูกหลานทำแบบนี้ต่อเนื่องเจ็ดวัน พฤติกรรมก็เปลี่ยนใจเย็นลงมีสติ บางคนค้าขายคล่องขึ้นแบบไม่รู้ตัว บางคนได้เงินจากลูกหนี้ที่หายหน้าไปนาน บางคนได้งานได้โอกาส ทางการเงินใหม่ๆ ทั้งที่ไม่ได้คาดหวัง เพราะแท้จริงแล้วสิ่งที่เปลี่ยนไปไม่ใช่โชค แต่คือสนามพลังของจิตใจที่นิ่งขึ้น แน่นขึ้น และเปิดรับโชคได้มากขึ้น คำสอนจากบรรพบุรุษ หากคุณมีผู้ใหญ่ที่ยังอยู่ ลองถามพวกท่านดูค่ะ คนเฒ่าคนแก่หลายบ้านจะเล่าให้ฟังว่า ตอนเด็กๆทุกคืนก่อนนอนต้องล้างเท้า ไม่อย่างนั้นแม่จะไม่ให้ขึ้นบ้าน ฟังดูแล้วเข้มงวด แต่จริงๆแล้ว ท่านต้องการสอนให้เรารู้จักเคารพชีวิตและเคารพผืนดิน ใครที่เคารพดิน ดินก็จะส่งของดีให้ ใครที่ลบหลู่ แม้จะมีเงินมากก็ไม่มีวันอยู่เย็นเป็นสุข สรุปส่งท้ายข้อที่หนึ่ง ล้างเท้าแล้วขอบคุณดิน ในยุคที่ชีวิตรีบเร่ง หลายคนอาจลืมธรรมเนียมเล็กๆที่ซ่อนพลังใหญ่เอาไว้ การล้างเท้าก่อนนอนอาจดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่หากทำด้วยจิตที่ตั้งมั่น และเต็มไปด้วยคำขอบคุณ สิ่งเล็กน้อยนี้จะกลายเป็นประตูที่เชื่อมเรากับพลังแห่งโชคลาภ คืนนี้อย่ามองข้ามเรื่องเล็ก เพราะในโลกของความเชื่อ คนที่ร่ำรวยบางคน ไม่ได้เริ่มจากความรู้หรือทุน แต่อาจเริ่มจากน้ำหนึ่งขัน และใจหนึ่งดวงที่รู้จักขอบคุณดินก่อนหลับตา ข้อที่สอง วางเหรียญไว้ใต้หมอน เงินจะมาหาคุณในฝัน คนโบราณเชื่อว่าก่อนนอนคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในการตั้งจิตเชื่อมต่อกับพลังงาน เงินไม่ใช่ด้วยการสวดขอพร ไม่ใช่ด้วยการบนบาน แต่ด้วยการปลุกสนามพลังแห่งความมั่งคั่ง ให้รออยู่รอบตัวในยามหลับ ซึ่งหนึ่งในวิธีเก่าแก่ที่สุด และเชื่อกันว่าได้ผลดีคือการวางเหรียญไว้ใต้หมอน เหรียญในที่นี้ไม่จำเป็นต้องมีมูลค่าสูง แค่เป็นเงินแท้เป็นของที่ได้มาด้วยความสุจริต และคุณรู้สึกดีทุกครั้งที่หยิบมันขึ้นมา เพราะในสายตาคนโบราณ เหรียญไม่ใช่แค่โลหะกลม แต่มันคือตัวแทนของเงินที่ยังมีชีวิต เงินที่ยังหมุนอยู่ เงินที่ยังมีพลัง การนำเหรียญไว้ใกล้หัวนอน คือการเชิญพลังของมัน ให้วงเวียนอยู่ในจิต ให้ความรู้สึกมั่งคั่ง ซึมเข้าไปในจิตใต้สำนึกตลอดทั้งคืน วิธีการง่ายมากก่อนนอนให้หยิบเหรียญที่ชอบที่สุด ขึ้นมาหนึ่งเหรียญ ถือไว้ในมือ สักครู่หลับตาแล้วตั้งใจนึกถึงความมั่งคั่ง แบบที่ต้องการอาจเป็นบ้านหลังใหญ่ธุรกิจรุ่งเรือง หรือแค่มีเงิน พอใช้ไม่ขัดสน จากนั้นค่อยวางเหรียญนั้นไว้ใต้หมอน หรือหากไม่สบายใจจะนอนทับก็ใส่ไว้ในซองเล็กๆ แล้ววางไว้ตรงหัวใต้หมอน หรือมุมหัวเตียงฝั่งขวา คนโบราณบอกว่าเงินจะเริ่มสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของเราในยามหลับ บางคนฝันเห็นเลข บางคนฝันเห็นของมีค่า บางคนแค่หลับลึก ตื่นมารู้สึกมีพลัง แต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนคลื่นพลังในตัวเอง จากเดิมที่ขาดแคลนไปสู่ความอุดมสมบูรณ์โดยไม่รู้ตัว มีบางบ้านเชื่อว่าหากวางเหรียญไว้ใต้หมอนเก้าวันติด แล้วนำเหรียญนั้นไปใส่ตู้บริจาคในวัด หรือให้กับคนที่ลำบากกว่า โชคลาภจะวิ่งกลับมาหาแบบไม่คาดคิด เพราะถือเป็นการคืนพลังเงินสู่จักรวาล แล้วเปิดทางให้พลังใหม่ไหลเข้ามาอีกเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้อาจฟังดูเป็นเรื่องเล็ก แต่ความลับของคนมั่งคั่ง ไม่ได้อยู่ในความวุ่นวาย แต่อยู่ในการตั้งจิตเล็กๆทุกคืนก่อนนอน หากคุณอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องเงินในชีวิต ลองวางเหรียญไว้ใต้หมอนคืนนี้ แล้วตั้งจิตให้เชื่อมั่น บางครั้งเงินไม่ต้องเดินเข้ามาทางกระเป๋า แต่มันจะเข้ามาทางฝัน ก่อนที่เราจะกลายเป็นจริงในชีวิตคุณ ข้อที่สาม นับเงินในใจก่อนหลับตา คือการเรียกทรัพย์เข้าสู่จิตหนึ่ง ในเคล็ด หลักโบราณที่เรียบง่ายที่สุดแต่ได้ผลอย่างน่าอัศจรรย์ คือการนับเงินในใจก่อนหลับตา ไม่ต้องมีเงินอยู่จริงในมือ ไม่ต้องเปิดกระเป๋า ไม่ต้องหยิบเหรียญใดๆขึ้นมานับ เพราะสิ่งที่คนโบราณสอน คือการปลุกความมั่งคั่งด้วยจิตภาพให้ชัดเจนที่สุดในช่วงวินาทีที่จิต จะดึงเข้าสู่ห้วงหลับลึก คนโบราณเชื่อว่าช่วงก่อนหลับเป็นจังหวะที่จิตใต้สำนึกเปิดกว้างที่สุด และอะไรก็ตามที่เราคิดถึงในช่วงเวลานั้น จะถูกฝังลึกลงไปในระบบพลังงานภายใน จะเป็นตัวกำหนดอารมณ์ ความเชื่อ ความรู้สึก และแรงดึงดูด หากคุณเข้านอนพร้อมกับความกังวลเรื่องเงิน ความกลัวว่าจะไม่มีเงินใช้ จิตก็จะสร้างคลื่นขาดแคลน แต่ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นการนับเงินในใจ เสมือนว่ามีอยู่แล้ว เห็นภาพชัดว่าถือเงินสดอยู่ในมือ นับช้าๆทีละใบ ทีละเหรียญ พร้อมกับความรู้สึกขอบคุณ และพอใจ จิตของคุณจะเปลี่ยนไปทันที คลื่นของความมั่งคั่งจะเริ่มหมุนรอบตัว แม้คุณจะยังไม่มีเงินจริงๆอยู่ก็ตาม วิธีการคือหลังจากปิดไฟ เอนกายลงบนหมอนและพร้อมจะหลับ ให้หลับตาและจินตนาการว่าคุณกำลังนั่งอยู่หน้ากองเงิน อาจเป็นธนบัตร พันธบัตรร้อย หรือเหรียญอะไรก็ได้ตามที่คุณถนัดนับช้าๆในใจ พร้อมกับบอกตัวเองว่าฉันมีเงินใช้เสมอ เงินไหลมาเรื่อยๆ จากทางที่ฉันคาดไม่ถึง ฉันมีโชคดีทางการเงินเสมอในทุกวัน ให้ทำอย่างนี้ต่อเนื่องทุกคืน คนโบราณเชื่อว่าจิตที่ซึมซับภาพความมั่งคั่งไปทุกวัน จะเริ่มเรียกสถานการณ์ดีๆเข้ามา เช่นลูกค้าติดต่องานกระทันหัน มีคนใช้หนี้คืนแบบไม่คาดฝัน หรืออยู่ดีๆมีโอกาสใหม่ๆที่เกี่ยวกับรายได้ผุดขึ้นมา แบบไม่มีสัญญาล่วงหน้า หลายคนอาจสงสัยว่าแค่จินตนาการแบบนี้จะได้ผลจริงหรือ แต่จิตของคนเรานั้นซับซ้อนกว่าที่คิด สิ่งที่คุณคิดตอนหลับคือสิ่งที่จิตใต้สำนึกจะใช้เป็นพิมพ์เขียว ในการสร้างความจริงในสายตา คนโบราณ เงินไม่ได้เริ่มจากมือหรือกระเป๋า แต่เริ่มจากคลื่นความรู้สึกที่มั่นใจว่าตัวเองมีอยู่แล้ว เมื่อคุณทำทุกคืนจิตจะเริ่มแยกไม่ออกระหว่างภาพในใจกับความจริง ภายนอก แล้วมันจะเริ่มสร้างเส้นทางให้สิ่งที่คุณเห็นกลายเป็นความจริงในชีวิตจริง การนับเงินในใจจึงไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่คือการฝึกจิตให้จดจ่อกับความมั่งคั่งจนเป็นนิสัย และเมื่อจิตชินกับความรู้สึกว่าเรามีมากกว่าเราขาด ชีวิตก็จะค่อยๆเรียกสิ่งดีๆมา ให้คุณแบบที่แม้แต่คุณเองก็อธิบายไม่ได้ อย่าประมาทภาพในใจต่ำเกินไป เพราะบางทีภาพในใจคืนนี้อาจกลายเป็นเงินจริงในมือคุณเดือนหน้า ข้อที่สี่ พูดกับเงินก่อนนอน เสกทำให้เงินฟัง แล้วเงินจะจำเราได้ ในโลกของคนสมัยใหม่ เงินคือสิ่งที่วัดความสามารถ ความมั่นคง และความสำเร็จ แต่ในโลกของคนโบราณ เงินไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขในบัญชีหรือกระดาษ ที่ใช้แลกเปลี่ยนสิ่งของ เงินคือสิ่งที่มีชีวิตทางพลังงาน มีความรู้สึกรับรู้และจดจำได้ ว่าใครรักมัน ใครเคารพมัน และใครปฏิบัติกับมันอย่างไร คนเฒ่าคนแก่ในอดีตจึงสอนลูกหลานว่า ถ้าอยากให้เงินรัก อยากให้เงินอยู่กับเราไปนานๆ อย่าปล่อยให้มันนอนเหงา ก่อนนอนให้พูดกับเงินด้วยคำที่ดีๆ คำที่อบอุ่น คำที่ปลุกความโชคดีในตัวมัน นี่คือศาสตร์โบราณที่มีรากมาจากความเชื่อว่าคำพูดคือมนต์ และคำที่เอ่ยออกมาด้วยจิตนิ่งก่อนนอน จะกลายเป็นพลังงานที่แผ่ซึมเข้าสู่วัตถุใกล้ตัว ซึ่งหนึ่งในวัตถุที่ต้องฟังเราทุกคืนก็คือเงิน วิธีการง่ายๆที่คนโบราณทำกันทุกคืนก่อนเข้านอน ถ้าคุณมีแบงค์ในกระเป๋าสตางค์หยิบออกมาสักหนึ่งใบ ไม่ต้องเป็นใบใหญ่ เอาที่เรามีถือไว้ในมือ มันมองแล้วพูดออกมาด้วยน้ำเสียงจริงใจว่าขอบคุณที่อยู่กับฉัน น้ำเงินจ๋า ขอบคุณที่ดูแลชีวิตฉันเสมอ ฉันจะใช้เธออย่างรู้คุณ ฉันจะเรียกพวกเธอกลับมาให้มากกว่าเดิม อยู่กับฉันนานๆ นำพาเพื่อนมาเยอะๆ ฉันยินดีต้อนรับทุกเหรียญ ทุกธนบัตร จากนั้นพับเก็บไว้ในกระเป๋าเบาๆ แล้วพูดกับตัวเองต่ออีกครั้ง ฉันอยู่ในโลกที่เงินไหลมาอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันเคารพเงิน และเงินก็รักฉัน ไม่เกินสองนาที แต่คือช่วงเวลาที่เปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเงินไปตลอดกาล ทำไมแค่คำพูดกับเงินถึงได้ผลขนาดนี้ เพราะเงินไม่ใช่แค่ธาตุโลหะ หรือกระดาษในสายตาของคนโบราณมันคือ พลังธาตุรวมกันทั้งดินน้ำลมไฟ ทุกธนบัตรมีเรื่องราว ทุกเหรียญมีการเดินทาง ทุกหน่วยของเงินมีพลังสะสม มาจากน้ำมือคนนับไม่ถ้วน เมื่อเราพูดกับเงินเราไม่ได้แค่เปล่งเสียง แต่คือการเชื่อมต่อจิตเรากับพลังแห่งทรัพย์ เป็นการส่งสัญญาณให้เงินรับรู้ว่าเราพร้อมจะดูแลเงินอย่างดี พลังนี้จะสะท้อนกลับมาในรูปของโอกาสรายได้ใหม่ๆ หรือแม้แต่โชคลาภที่คาดไม่ถึง ยิ่งคุณพูดทุกคืน เงินยิ่งคุ้นชื่อคุณ เพราะพลังงานจำได้ว่าใครปฏิบัติกับมันด้วยความรัก เหมือนคนที่เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงต้นไม้ของเหล่านั้น ก็จะโตดีอยู่ได้นาน และให้ผลตอบแทนที่สวยงามกลับคืน จากคำสู่คลื่น จากเสียงสู่ทรัพย์ คนโบราณพูดเสมอว่าบ้านไหนเงินคลัง บ้านนั้นพูดดี หมายถึงบ้านที่คนพูดดีกับเงินเสมอ เงินก็จะอยู่ไม่หนีไปไหน ตรงกันข้ามบ้านที่ชอบบ่นว่าไม่มีเงินเลย จะหมดตัวแล้ว หรือหาเงินมันยากจริง ก็เหมือนกำลังไล่เงินออกจากชีวิตโดยไม่รู้ตัว เพราะคำพูดคือคำสั่งจิต จิตจะเชื่อในสิ่งที่พูดซ้ำๆ และโลกจะตอบสนองตามนั้น ถ้าทุกคืนก่อนนอนคุณพูดกับเงินด้วยความรัก ไม่ว่าจะมีอยู่ในกระเป๋าเท่าไหร่ โลกจะเริ่มเปลี่ยนวิธีตอบคุณ คุณจะเริ่มเจอช่องทางหาเงินง่ายขึ้น เริ่มรู้จักคนดีๆ ที่มีใจแบ่งปัน เริ่มคิดเป็นทำเป็น และกลายเป็นแม่เหล็กเงินอย่างเงียบๆ โดยที่ไม่ต้องพยายามฝืนอะไรเลย คืนนี้ก่อนนอน อย่าลืมพูดกับเงิน เงินไม่ใช่แค่ของใช้ เงินคือพลัง เงินคือสิ่งมีชีวิตในโลกพลังงาน ที่มีหูมีตาและมีใจ ถ้าคุณอยากมีเงินอยู่ด้วย อยากให้เงินอยู่กับคุณไปนานนาน อย่ารอให้มันมาเยอะ ก่อนแล้วค่อยพูดดี เริ่มจากการพูดดีกับมันตั้งแต่วันนี้ ตั้งแต่มีแค่เหรียญเดียว หรือธนบัตรใบเล็กที่สุด อย่าลืมว่าทุกความมั่งคั่งล้วนเริ่มจากใจ ถ้าใจคุณมั่นคง ใจคุณเต็มด้วยความรักและขอบคุณ เงินจะมาโดยไม่ต้องเร่ง เงินจะอยู่โดยไม่ต้องเหนื่อย เพราะเงินรักคนที่รักมันจริงๆ คืนนี้ก่อนนอนแค่พูดกับเงินด้วยคำดีๆสักสองสามคำ คุณอาจตื่นขึ้นมาพร้อมกับชีวิตที่เริ่มเปลี่ยน เปลี่ยนจากความรู้สึกขาดแคลน ไปสู่ความรู้สึกว่าเงินอยู่กับฉันตลอดเวลา และนั่นแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของคนที่ร่ำรวยอย่างแท้จริง ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ